รัฐบาลได้กำหนดนโยบายการปฏิรูปประเทศไทย เพื่อพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน โดยกระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการขับเคลื่อนและปฏิรูปด้านสาธารณสุข เพื่อให้สอดคล้องกับการพัฒนาระบบสุขภาพของโลก รองรับสังคมผู้สูงอายุ ซึ่งใน ยี่สิบห้า ปีข้างหน้า หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ไทยจะมีผู้สูงอายุถึง หนึ่งในสามของประชากรทั้งประเทศ ในจำนวนนี้เป็นผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง ต้องดูแลใกล้ชิดกว่าร้อยละยี่สิบ ในขณะที่ผู้สูงวัยส่วนใหญ่มักไม่ใคร่พอใจที่จะไปใช้บริการอยู่ในโรงพยาบาล ด้วยการนอนพักอาศัยอย่างไร้ลูกหลานดูแล เป็นระยะเวลายาวนาน อีกทั้งการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาล ก็ใช้งบประมาณที่สูงสำหรับครอบครัวที่มีรายได้ปานกลางถึงระดับล่าง ในชุมชนและชนบทจึงแทบจะไม่มีโอกาสได้รับการดูแลสุขภาพในโรงพยาบาลในช่วงบั้นปลายของชีวิต เมื่อพิจารณาจากการก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ จึงต้องมีการเตรียมการ โดยการนำเอาสิ่งที่เรียกว่าเวชศาสตร์ครอบครัวมาใช้ ซึ่งหมายถึงสาขาการแพทย์เฉพาะทางแขนงหนึ่ง ที่รวมความรู้ทางการแพทย์ และสาขาวิชาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การดูแลสุขภาพของครอบครัว ซึ่งเป็นหน่วยเล็กที่สุดของสังคม ที่ประกอบด้วยความผูกพัน ความรัก การช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน ตลอดจนความสัมพันธ์ของบุคคลภายในครอบครัว